โอเค ไปเลยไปเลย
ขึ้นว่าสันละ ว้ามันแน่นครับ
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ ตัวออกมาบ่
พี่ลีเพียนกูมันดึงหมดยากเลยอ่ะ
ถือตัวงูขาด
ลงไปหมองเก่าแต่ว่านี่แบบคนเห็นเราดึงขึ้นมาห้างก็เลยดึงออกก็ได้
อ๋อเจ้า
หมดข้างล่างแล้ว
มันต้องทุบอีกอะ
มันโป่งอยู่มันโป่งอยู่คุณอ่ะมันยาวไปทางคุณอ่ะมันโป่งอยู่
งัดได้พี่
มันแหลมเลย
งัดออกเลยครับหนึ่งสองสาม เหยียบ อึ๊บ อึ๊บ
ข้างข้างล่างมันมีโค้งไหนอยู่ข้างๆไหม ปวด มันกินแน่น
เอาเอาเอาก้อนมันขึ้นนะครับ
แน่นพักเลย
มันคือแขนครับ
เออมันมันมันโค้งมันดิ่งเลย
มันติดตรงนี้แหละ งัดได้ไง
ดึงก็ขึ้นมายัง ก็เอิญใครลงมาก่อน นี่กำลังทุบ กำลังทุบของอันคอ
หนูครับผม อัน มากินหนูบาทนี่รอบแรกกับมือนั่นมาเท่านึงแต่ว่าจับบ่ทันมื้อนี้ ผมเหมือนตีแป้งอยู่ก็เลยออกมา
ตอนนั้นเห็นอย่างอยู่
ตอนนั้นตีแป้งแล้วบัดออกมาเอาของมาให้แม่ค้ากำลังขายครับวันนี้ผมได้ยินเสียงหนูห้อง เห็นวันนี้ก็เลยซองเบิ้งผมว่าผมว่าฝนตกคิดว่าสิขึ้นมาอีก ผมก็เลยซองเห็นแต่หางหนู ผมก็เลยเลี้ยวลงไปมันเกตมันเหลื่อมแล้วครับก็เลย เอาไฟมาส่องเบิ้งแม่นตัวเก่าครับ
ตอนนั้นมีลูกค้าไว้ไหม
ลูกค้ามีครับลูกค้าก็มีเคฟยังบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ครับผม ออเดอร์กะเขาครับแก๊บกะเขาแพนด้ากะเขาครับ เอาไปไปใช้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อครับ
ไม่เขาจะวัด
ไม่มาถ่ายรูปนะ
ไอ้ตรง แปดสองแปดสอง
ไม่ไม่ไม่พี่
เอาอย่างค่ะ
พี่บาส
ขอบขอบ
พี่บาสพี่จับยังไงก็ได้ให้ได้สามสิบล้านอ่ะ
จักเม็ดเอา
ไม่จับจับเลยให้ได้สามสิบล้าน ไม่ใช่พี่ก็ทันแล้วพี่ก็เอาตัวพี่นอนแล้วพี่ก็วัดเอา
บ้าบอไอสัตว์มั่งสองเมตรแปด
สอบน้อยโพด
ใครอยู่ก็เป็นอย่าง